รอนานไหมคะ
หน้าด้านมากนะที่กล้ามายุ่งกับแฟนคนอื่นอะ
พี่อาร์มผู้หญิงคนนี้คือใคร
ฉันก็เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของอาร์มไง
นี่พี่อาร์มหลอกปิมเหรอ
อย่ามาทำเป็นใส่ซื่อหน่อยเลยฉันรู้นะว่าแกรู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้วแต่ก็ยังให้ท่าอยากได้ผัวคนอื่นจนตัวสั่น
ฉันไม่รู้จริงๆ ถ้าฉันรู้ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะ ฉันก็คงไม่มายุ่งหรอก พี่อาร์มพูดอะไรหน่อยสิ
รู้แล้วก็ดีวันนี้ฉันแค่มาเตือนแต่ถ้ายังมายุ่งกับเขาอีกอ่ะฉันไม่เอาแกไว้แน่ ไปกันเถอะอาม
อารมณ์ดีขึ้นแล้วเหรอ
อืมก็เมียน้อยคนล่าสุดของอามลาออกไปแล้วเขายังไม่สะใจเลย
ก็ลืมไปตามตอแยเขาทั้งวันใครไปทนได้
อย่ามาทำว่าเหมือนเขาเป็นคนผิดนะ
ปีใหม่ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าอาไม่ได้คิดจริงจังกับผู้หญิงคนไหนเลย
แล้วเมื่อไหร่จะเลิกเจ้าชู้สักทีล่ะหรือว่าเบื่อกันแล้วแต่ที่ยังอยู่เพราะว่าเขาให้เงินใช้
นี่ ปีใหม่คิดแบบนี้กับอามจริงๆเหรอ
ใช่อย่าคิดนะว่าเขาจะไม่กล้าฟ้องอ่ะแต่ที่ไม่ทำเพราะว่ายังรักอามอยู่
อามขอโทษจริงๆผู้ผู้หญิงมันก็เข้าหาอามเองอ่ะจะให้อามทำไงครับ
ก็เพราะแบบนี้ไงเขาถึงอยากให้อามอยู่บ้านเฉยๆอ่ะไม่อยากให้ไปที่บริษัท
ไม่ได้หรอกถ้าไม่ไปอยู่ดูแล้วลูกน้องเขาจะทำงานกันยังไงอะ
ปล่อยให้จัดการกันเองบ้างก็ได้นะพ่อปีใหม่ทิ้งสมบัติไว้ให้เยอะจะตายอยู่บ้านสบายๆดีกว่าปะ
บริษัทของเราเราก็ต้องเป็นคนดูแลเองสิ จะให้คนอื่นมาดูแลแทนได้ยังไง
ก็ได้แต่อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วกัน
ฮัลโหลว่า ฮะ ขาดทุนสิบล้าน แล้วหุ้นบริษัทก็ขายไปแล้วด้วยนะ เออเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวลองหาวิธีดูก่อน ฮัลโหลไอ้ แกพอจะรู้จักแหล่งเงินที่ไหนบ้างวะ เอาที่คุยง่ายๆนะ ติดต่อให้หน่อย เออ มีปัญหานิดหน่อย
อามทำไมวันนี้กลับบ้านช้า
ก็ แวะไปคุยงานกับลูกค้ามา
ไปคุยที่ไหนทำไมไปหาออฟฟิศก็ไม่เจอโทรไปก็ไม่รับ
ก็บอกไปทำธุระมา จับผิดอะไรนักหนาเนี่ย คนยิ่งเหนื่อยๆอยู่ คนนี้ จะไม่ไปกินข้าวผมจริงๆเหรอ
ก็อีฟไม่ค่อยว่างนี่ไหนเราตกลงกันแล้วไงว่าทีละแค่สองครั้งก็พอ
แล้วใครไปกินข้าวเอง เมื่อไหร่จะยอมไปที่อื่นกับผมบ้างอะ
เราเพิ่งรู้จักกันได้เดือนเดียวเองนะ
แต่ผมจริงจังกับคุณนะ ยังไม่เคยเจอใครที่ใช่เท่าคุณมาก่อนเลย
พูดแบบนี้กับทุกคนเลยหรือเปล่าเนี่ยไอซ์บอกอีฟให้ระวังอาร์มเอาไว้เพราะว่าอาร์มอะเจ้าชู้
ไอ้มันก็พูดเล่นติดแซวไปงั้นแหละ แต่ก็ต้องขอบคุณมันนะ ที่ทำให้ผมเจอคุณผู้หญิงที่ดีขนาดนี้
แต่ก็ยังดีสู้ภรรยาของคุณไม่ได้หรอก
ก็บอกแล้วไงว่าอยู่ด้วยกันอย่าพูดถึงคนอื่นสิ
คนอื่นที่ไหนนั่นมันภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของอาร์มเลยนะ อีฟเลยไม่อยากไปมากกว่านี้ไงเดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าเป็นเมียน้อย
ไม่อยากเป็นเมียน้อยแต่มายุ่งกับผู้ชายที่มีเมียแล้วเนี่ยนะเหตุผลก็โง่แบบเนี้ยฟังไม่ขึ้นเลย นี่พากันมาอยากถึงที่ทำงานเลยเหรอ ก็ดีจะได้ไม่ต้องไปตามตบที่อื่น
เดี๋ยว
นี่ปกป้องมันเหรอ
นี่มันที่ทำงานนะ เสียงดังแบบนี้คนอื่นเขาก็รู้หมดดิ
ทำไมที่นี่มันบริษัทของฉันใครกล้ามายุ่งเรื่องของฉันฉันจะไล่ออกให้หมดหลบไป แกสินะอีฟ คิดว่าจะลอดสายตาคนอย่างฉันไปได้เหรอ
รู้แล้วก็ดี จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแนะนำตัว
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆดิพี่ใหม่ ค่อยกลับไปคุยกันที่บ้าน ส่วนคุณอะไว้ค่อยคุยกันนะ ผมขอโทษด้วยที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
จะไปปกป้องมันทำไม ดูดูแล้วนะ อยากให้คนอื่นรู้จนตัวสั่นว่าเป็นเมียน้อยของอาร์มอะ
เฮ้อน่าเสียดายจังโดนจับได้ซะแล้วไม่สนุกเลย
แกนี่มันน่าจริงเลยนะ คิดว่าเป็น ซี อี โอ บริษัทใหญ่แล้วไม่คิดว่าจะโดนฟ้องชู้เหรอ ฉันจะฟ้องแกให้หมดตัวเลย
โอ๊ยกลัวจังเลยอ่ะ ฉันถามเธอจริงๆเหอะไม่คิดจะจัดการคนของตัวเองมั้งเหรอเอาแต่ตามเช็ดตามล้างผู้หญิงทั้งโลกก็หยุดความเจ้าชู้ของสามีตัวเองไม่ได้หรอกนะ
แกคงไม่รู้สินะ ว่าฉันใช้วิธีจัดการกับผู้หญิงที่มายุ่งกับอาร์มยังไง ฉันมีเงินมากพอที่จะทำลายชีวิตแกได้เลย
เมียหลวงดีเด่นแห่งปีก็ให้ทายผู้ชายแบบนี้ไงผู้ชายมันถึงได้ใจอ่ะ นี่คุณอามฉันให้คุณเลือกนะระหว่างเมียแก่ขี้โวยวายกับฉันคุณจะเลือกใคร ถ้าคุณเลือกเมียคุณฉันจะยึดบริษัทนี้แต่ถ้าคุณยอมหย่ากับเมียและเลือกฉันฉันจะคืนบริษัทให้แล้วก็ยกหนี้ทั้งหมดให้คุณด้วย เลือกดีๆนะคุณอาม
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไร
นี่เธอยังไม่รู้หรอว่าสามีเธอเอาบริษัทเนี้ยมาค้ำประกันกับพ่อฉันตั้งสี่สิบล้าน จนถึงทุกวันนี้ไม่มีปัญญามาจ่ายคืนเลย ฉันให้เวลาคุณตัดสินใจถึงแค่วันนี้เท่านั้นนะ ถ้าพรุ่งนี้คุณไม่เข้ามาให้คำตอบฉันฉันจะถือว่าคุณผิดสัญญาแล้วก็ยึดบริษัทนี้ทันที
ไปไหนมา ไปหามันมาใช่ไหม ทำอะไรลงไปทำไมไม่ปรึกษากันบ้างอะ
ก็ไม่อยากให้รู้ว่าเอาเงินไปลงทุนกับเพื่อน จนทำให้ขาดทุนไปสิบล้าน
แต่บริษัทนี้พ่อเขาเป็นคนสร้างนะ
งั้นก็ เลิกกันไปเลยไหมล่ะ อันตัวปัญหาอยู่แล้วนี่
จะเลิกกับเขาแล้วไปคบกับมันงั้นเหรอ เขาสู้กับผู้หญิงมาตั้งกี่คน จะให้ปล่อยอาไปง่ายๆแบบนั้นอะนะ ไม่มีทาง
อาร์มทำขนาดนี้แล้วปีใหม่ยังไม่ยอมเลิกกับอาร์มอีกเหรอ
อามเขามีอามคนเดียวนะ บริษัทนั้นช่างมันไปก็ได้ เรามาเปิดบริษัทใหม่กัน เขายังเหลือสมบัติของพ่อเยอะอยู่
ปีใหม่รักอามขนาดนี้เลยเหรอ อามขอโทษนะที่ทำให้ปีใหม่เสียใจอ่ะ ต่อไปนี้อามจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
งั้นพรุ่งนี้ไม่ต้องไปหามันแล้วนะ ถ้ามันอยากได้ก็ให้มันไป
ไม่ อามจะเอาบริษัทของเราคืนมาให้ได้
แล้วเราจะทำยังไงล่ะ มันคงไม่ยอมคืนให้เราง่ายๆหรอก
เออ ก็แค่ตามน้ำไปก่อน
ไม่ เขาไม่อยากหรอก
ปีใหม่ต้องเชื่อใจอาม เราก็แค่หย่ากันแกล้งๆอ่ะ แล้วก็เอาใบหย่าปลอมไปให้มันดู แล้วพอทำเรื่องโอนบริษัทเสร็จ ก็ค่อยตอบหน้ามันว่าอามจะไปอยู่กับปีใหม่
เชิญ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะ
ไหนบอกว่าอยากให้เป็นพิธีไง เราสัญญาที่เราคุยกันไว้ล่ะ
ถ้าผมยอมหย่ากับเมียจริงๆ คุณจะยอมคืนบริษัทให้ใช่ไหม
ทำไมถามแบบนั้นล่ะ กลัวฉันไม่รักษาคำพูดเหรอ
ไม่ใช่ คือผมแค่ต้องการความมั่นใจในสิ่งที่ผมกำลังจะทำอยู่
งั้นก็ทำให้ฉันเห็นก่อนสิ ว่าอามกล้าพอแค่ไหน
หมายความว่ายังไงอะ
ถ้าทำให้ฉันมั่นใจได้ว่าจะไม่มีปีใหม่มาวุ่นวายอีก เรื่องบริษัทก็ค่อยว่ากัน
โอเค เดี๋ยวคุณจะได้เห็น
อย่าทำให้ฉันผิดหวังก็แล้วกัน ก็เพราะว่าเธอโง่แบบนี้ไงปีใหม่ ถึงได้โดนอามหลอกอยู่เรื่อยอะ
อีชั่ว แกทำแบบนี้ได้ไงวะ
ก็เองเนี่ย ผมทำตามสัญญาแล้วอะ ทีนี้คุณก็ยกบริษัทให้ผมได้แล้วใช่ไหม
คนที่จะยกบริษัทให้คุณเนี่ย ไม่ใช่ฉันหรอกนะคะ เปรม
ขอให้คนชั่วๆแบบนั้นอะติดกับเราเร็วๆเหอะ
ไม่ต้องห่วงพวกมันไม่รอดแน่ ปริมเป็นเพื่อนรักของฉัน ใครที่มันทำเพื่อนฉันเจ็บ ต้องเจ็บกว่า
แต่อามหย่ากับปีใหม่ให้แล้วนี่ไง คิดจะผิดสัญญากันเหรอ
สัญญาปากเปล่าอะเหรอ ไม่ใช่เป็นข้ออ้างไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าถ้าอยากจะได้คืน ลองอ้อนปริมดูสิเผื่อปริมเขาจะใจอ่อนอะ
เหลือแค่เซ็นใช่ไหมครับ เอามาให้อามเซ็นดิบริษัทจะได้กลับไปของเรา แล้วเราก็จะได้กลับไปอยู่ด้วยกันไง
ให้บริษัทฉันอยู่กับพวกเธอสองคนยังดีกว่าให้อยู่กับผู้ชายเห็นแก่ตัวแบบแก อย่างน้อยฉันจะได้รู้ว่าบริษัทฉันได้ไปต่อ
คุยกันก่อน
เราไม่ได้ทำเกินไปใช่ไหมแก
ไม่หรอก คนเลวมันก็ต้องมีจุดจบแบบนั้นแหละ
ขอบคุณมากนะที่แกทำเพื่อฉันขนาดนี้อ่ะ
ก็แกเป็นเพื่อนรักฉันนี่ ฉันไม่ยอมให้ใครมารังแกเพื่อนฉันหรอกนะ